โอ้ย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วบ่ได้ไปหยังสู มึงไปหยังนี่ น้ำก็บ่กอก ข้าวก็บ่หุง
เจ้ามันเจ้าก็เฮ็ดได้ละแม่
เถียงแม่ มันเถียงแม่ ขึ้นเสียงกับแม่สิได้นี่
เถียงก็อยู่หน้าแม่ เถียง
ห่วย ห่วย ห่วย
เถียงก็อยู่หน้าตัวไป
มึงไปหยัง มึงไปหยัง มันไปอาลาดสารคามไปเลย มึงไปหยัง
ของมันแม่ก็เฮ็ด
ห่วย กูกับคนมันเนาะ ลูกเลยนะ มันเคยมาลูกอ่ะ มึงก็โทรศัพท์ มันได้เรื่องบ่ลูก
เอา มันมีก็ให้เบิ่งตัวโทรศัพท์เนาะ ซื้อมาเฮ็ดหยังก็ซื้อมาบ่เบิ่งก็สิซื้อถิ่มซื่อๆตัว
มันก็ยังมาเถียง
เถียงก็อยู่หน้าพุ่นแม่ ไผเดียวเถียงมาตั้งอยู่เฮือน
เถียงขี้เถียงโคม แม่นบ่ได้เว้า
แม่นแล้วเนาะ บ่แม่นมันสิเว้า
อย่าได้ไล่หนี โอ้ย มันเว้าแม่ เฮ้ย เว้าแม่
ไปเด้อ ไล่ไปหยัง
ก็กูยอมแล้ว กูยอมแล้ว เราก็กึกได้ลูกไข่ ยอมแล้ว
ซื้อมาให้ดอกเรานั่น
ย่ายอมแล้ว เอาเรามากินเลย
ซื้อเอาเองผัว มีขาอยู่
โอ้ย มึงมันเบาเลยอะ มันเบาได้ไปยังไง มันเบาได้ไปยังไง ฟังมันเบาแน่ ฟังเอา นั่งกินแล้วก็นอน กินอยู่วัดมือ
โอ้ย ผู้ใดมันก็เฮ็ดไป
เฮ้ย ไปแม่นี่แม่ มันคือว่าเว้านี่
นั่งข้าว โทรศัพท์ซื้อมาก็เล่นตัว บ่ซื้อมาก็
เสียเงิน เสียงก็ยัง เสียงขี้เสียงโคม โอ้ย มึงมาห่วยนำกันอยู่ มึงยังห่วยยังมาห่วยนำอีกอยู่นี่ คือว่าเว้านี่
เอาบ่เว้ามันสิ บ่คือมันสิเว้าเนาะ
ลูกเต้าอาบน้ำให้มันบ่นั่น
อาบอยู่
แต่มื้อเช้า มื้อแรกนั่น
อาบแต่เช้าพุ้นเนาะ
โอ้ย อาบแต่เช้ามันเว้าได้ไปหยังนั่น มันยังหอดอาบมันมือก็ได้ตัวน้ำ น้ำนี้ก็อยากแม่ต้องเสียค่าน้ำ
เปลือง มันสิเปลืองค่าน้ำ อาบยังรู้แต่เดี๋ยวนี้
บ่เปลืองดอก
มันจะแม่นจ่ม
แม่เป็นคนจ่ายค่าน้ำ
เออ มันจ่มอีหยัง
เฮ้ย ลูกมันก็ช่วยแม่มันเสีย
อะไรอ่ะ
ข้าให้มึงหนีเลย หอบลูกมึงหนีไปไสหนีไปเลย หนีไป
แล้วจะอย่างนี้ก็หนีไปสิ
หนีแล้วเฮือนกูแม่ กูเห็นอยู่กับมือกู
หนีคือกันแล้ว
ว้าย มันอยู่กับกูจะเลย มึงขาดของเขากินแม่ ไปเลย หอบเต้าหอบลูกไป ลูกเต้าดำสองอันนะไปนำนั่น พอรอดไปแล้วนั่น บักหนึ่งในอู อีกหนึ่งย่างอยู่นี่
บัดเราก็ยังซื้อมาให้กินอยู่
นี่บัดตอนไหน
นี่บ่ได้บ่
ไม่ได้กินย้อนดอกเรานั่น
อุ้ย บัดเราซื้อมาให้กินทุกเช้าทุกแลงเนี่ย
เข้าเสียงประธานล้างจานล้างหยัง
ล้างจานแม่นบ่
เออ ไปล้างจาน
เว้าละเด้อ เว้าละเด้อ ล้างจาน
ล้างก็บ่ล้าง นี่แหละก็บ่ล้าง
ไปเดี๋ยวนี้ละ
ล้างให้หมดได้ ล้างจานล้างให้หมด ยาก็ถอนหญ้าแน่ เต็มอยู่เลย เห็นหญ้าบ่น่ะ
ใส่แต่ล้างจานแหม สิมาใส่ถอนหญ้าอีหยังอีก อู้ กะถามมันล้างแต่จานบ่ กะถามอยู่ได้ล่ะ สิมาสิถอนหญ้าอีก มาเสริมอีก อู้ พอแล้ว
สอนคือบ่ล้าง คือล้างแค่จาน
สั่งว่าจังไดตอนนั้น
ให้ล้างจาน
อาจารย์
ล้างถ้วยล้างบวง
บ่ได้ว่าถ้วยบวง ว่าแค่จาน
อุ้ย สั่งว่าให้มัน
เอา ก็ว่าแต่จานเนาะ ผิดหม่องใด เอา ก็ล้างแต่จานแหม
คือบ่เว้านี่แม่ลูกไผ่นี่ อย่าได้ไล่หนีอยู่นี่
บ่หนีเด้อ
ไล่หนีแท้ๆ ไล่หนีแท้ๆ
หนีกับ เอาบวงให้ล้างจานก็ล้างจานแหม
ไล่หนีแท้ๆ
แหม เซาจ่มเนาะ
ยัง
นี่
โอ้ย กูเซาอย่างเดียวว่าเป็นหยังมา
เอา
เออ เมืองกูต้องกินดอกเบี้ย แม่เฮ็ดเอง
มือลวง ลวง
แม่เฮ็ดเอง แม่เฮ็ดเอง
โอเค เซาเนาะ เซาจ่มเนาะ อีกบ่จักโบก
จักหน่อย
เอาอีกบ่โบกหนึ่ง
แถม
เอา เอา แซ่บเด้อบัดนี้เด้อ เซาจ่มเนาะ
เซาจ่มแล้ว กูเซาจะโดนแล้ว
โอเค เอาไปเก็บเด้อนี่
เออ ไปเก็บ
เอาไปเก็บกันเด้อแม่เด้อ
เออ
เซาเด้อ โอเค